ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าห้านาทีนะครับผม กำลังจะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิ ตอนนี้หกโมงเช้านะครับ กำลังจะเดินทางไปประเทศอินเดียกรุงนิวเดลี บินไปเที่ยงยี่สิบนะครับ แต่ว่า มาเช้ามากวันนี้เพราะว่า กลัวรถติด คนก็เยอะมากนะตอนนี้สุวรรณภูมิ นี่ครับ วันนี้ก็จะเป็นทริปที่เดินทางคนเดียวนะครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่นะ ตอนนี้กระเป๋าหนักมากอ่ะ ตอนนี้ก็มานั่งรอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง น่าจะอีกสองชั่วโมง เรามาเช้าไปหน่อย บรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ ห้าวัน คนก็น่าจะไปเที่ยวเยอะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า เราจะไปเจอกับอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะไปเดินหาอะไรกินนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เช็คอินก็อีกน่าจะสักเกือบ เกือบสามชั่วโมงเลย คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ยิ่งสายคนก็ยิ่งเยอะ ตอนนี้ก็มากินข้าวรอนะครับ รอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิด รอมายาวๆครับ ตอนนี้ก็มานั่งรออยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะครับ นี่เคาน์เตอร์ W ยังไม่เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงห้านาทีแล้ว ผมว่าอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะเปิดแล้ว ก็นั่งเหงาๆไป สำหรับทริปนี้นะครับผมก็จะไปทั้งหมด แปดวันเจ็ดคืนนะครับผม ก็คือจะอยู่ที่เอ่อกรุงนิวเดลีเนี่ยสี่วันไปต่อที่เมืองเลลาดักเนี่ย อีกสี่วันสามคืนนะครับผม หลักๆคือเที่ยวทั้งหมดสองเมืองนะครับผม พรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีแวะไปที่เมืองอังกราด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาลนะครับ ก็คือแบบไปแบบ day trip นะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันได้ครับผม ตอนนี้ก็ รอเช็คอินอยู่ ตอนนี้คืออยากรีบเช็คอินรีบเข้าไปใน gate มากเลย จะไปหาที่ชาร์จแบตสักหน่อย
Two hours later.
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน gate เรียบร้อยแล้วนะครับผม เช็คอินนานมากแต่ดีที่เรามาเร็ว ก็เลยได้เช็คเสร็จเร็วนะครับ บรรยากาศในใน gate เนี่ย ก็แทบจะเปิดเป็นปกติ แทบจะทุกทุกอย่างแล้วนะครับ บรรยากาศก็คึกคักมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ gate กัน gate ผมอยู่ที่ gate จี หนึ่ง นะครับ ส่วนขั้นตอนการเช็คอินนะครับ ผมก็จะตรวจเอกสารเยอะกว่าในเมื่อก่อนโควิดหน่อยนะครับผมหลักๆเลยก็จะมีใบฉีดวัคซีนนะครับผม แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน e-ticket แล้วก็จะมีวีซ่าออนไลน์นะครับผมที่เรากรอกมา แล้วก็ต้องปริ้นต้องปริ้นเอามาให้หมดทุกอย่างนะครับผม เพื่อความสะดวกรวดเร็ว Indigo นี่เลย จี หนึ่ง อ๋อ นั่นไง เดี๋ยวก็ไปนั่งรอขึ้นเครื่องนะครับผม boarding ประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที เดี๋ยวขอประหยัดแบตไว้ถ่ายที่อินเดียก่อนแล้วกัน เพราะว่าแบต GoPro หมดไปหนึ่งก้อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันครับสิ่งดีสิ่งดี ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับผมที่นั่งสบายมากกว้าง
Three hours later.
ตอนนี้ก็ถึงสนามบินนิวเดลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้กว่าจะได้ลงเนี่ยก็รอไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปตม.แล้วก็เอากระเป๋านะครับผม แล้วก็นัดคนขับรถไว้ จองผ่าน TripAdvisor นะครับผม เขาบอกจะไปรออยู่ร้านกาแฟร้านหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เราผ่านตม.มาเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับ แถวสั้นมาก เร็วกว่าที่คิดไปเยอะเลย ตอนนี้กำลังจะไปเอากระเป๋า เอากระเป๋าเรียบร้อยนะครับ ภารกิจต่อไปตอนนี้คือ หาคนขับรถ เขาบอกเขารออยู่ตรงร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปหาดู Yeah, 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 I'm here, I'm here. Alive now, yeah. Okay.
सोलह नंबर पे कर।
Hello.
Hello.
How are you?
You two person?
Sure, I'm just one person.
One person.
Yep.
Okay, okay.
Okay. Uh.
This name?
Yeah, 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 yeah. It's me.
Okay.
Yeah. I'm doing vlog now. <laughs> Sorry. If you take me around daily,
Delhi?
yeah, for a day.
Yes.
So how much it is?
How much?
Yes.
Yes, Delhi tour.
Yeah, daily tour, like uh, uh try some street food and uh Indian Gate
Yes. You same company, your book?
and breakfast. I didn't book. I, I just asked you.
Uh, tomorrow?
In so after you tomorrow I'm, I'm going to Taj Mahal.
Yes, yes. One one minute.
I I mean I mean today.
One minute. One minute.
All right. But tomorrow I, I already booked actually. It's great. โหร้อนมากนะครับอากาศ คือเมื่อกี้ก็คุยกับเขาว่าถ้าเกิดจะให้พาไปแบบว่าเป็น day trip day tour เนี่ย เขาคิดเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ค่อยได้นะครับผม ก็เลยยังคุยกันไม่รู้เรื่อง Uh, so you just speak a little bit English, right? Okay. So how long will, will it take to the hotel?
How long? Uh,
twenty, twenty kilometers, I guess, right?
your twenty kilometers. Your fifty minute,
Is
forty fifty minute.
is a traffic jam in Delhi?
Yes, yes.
Is
Uh, five o'clock.
five or rush hour, right?
Yes, yes.
Oh, okay.
One hour later.
ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เหนื่อยมากวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย นี่คือบรรยากาศห้องผมเอง นี่ มีน้ำหนึ่งขวด มีเตียงสองชั้น ปลั๊กครบ ห้องน้ำ โห ห้องน้ำกว้างมาก โหใช้ได้เลยนะครับโรงแรมนี้ เพิ่งจัดของแล้วก็ชาร์จแบต เอ่อ GoPro แบต power bank ตอนแรกวันนี้ว่าจะออกไปหาอะไรกินแถวแถวอินเดียนเกตแต่ว่าไม่น่าไหวละ วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ จนถึงตอนนี้ห้าโมงเย็น หิวข้าวมาก ก็วันนี้คงจะไม่มีอะไรมากครับ ก็คงจะออกไปหาอะไรกินแถวแถวสถานีนิวเดลีนะครับผม โรงแรมก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีนิวเดลีอยู่ติดกันเลย พรุ่งนี้เราต้องตื่นตีสามนะครับผม เพื่อที่จะนั่งรถไปที่เมืองอังกรา ซึ่งเป็น ที่ตั้งของทัชมาฮาลนะครับผม งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวสถานีเดลีดีกว่า แม่งห้ามวะ ไม่ใส่แมสกันแล้วนะ